สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับคลิปนี้อยู่กับงานจานสารพัดนึกสลับขั้วนะครับเล่นขั้ว6เอี่ยวก็ได้เล่นขั้วกลางก็ได้นะครับ2 3 4 5สามารถสลับลูกออกได้นะครับออก11ได้ออกคู่ได้นะครับมีทั้งลูกขาวและลูกใสนะครับอย่างคลิปนี้ลูกค้าสั่งมานะครับเป็นลูกขาวขนาด5หุ่นครึ่งนะครับอุดตูดก็สวยๆแบบนี้ นะครับงานนะครับมังกรแบ่งกันเลยมังกร2ตัวตัวหนึ่งเป็น6ตัวหนึ่งเป็นเอี่ยวนะครับจำได้ง่ายๆนะเทคนิคการจำนะครับ ขั้วดำกับขั้วแดงนะครับเท่านั้นพอนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วดำขั้วดำต้องขึ้น6นะครับฝั่งนี้ เป็นขั้วแดงขั้วแดงต้องขึ้นเอี่ยว นะครับเอี่ยวแบบนี้เนาะน้ำหนักมือให้ balance กัน นะครับ จะประมาณนี้ไม่ต้องสลับไม่ต้องหมุนก็ได้นะครับแล้วแต่เราวางจานวางลูกนะครับเดี๋ยวผมสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น6ตัวนี้ จะเป็นเอี่ยววิธีการเล่น อย่างตัวนี้ผมเรียก6ผมเรียก6แล้วผมมาวางตรงกลาง วางตรงกลาง เพื่อให้ขึ้น5ไม่งงนะครับสามารถพลิกได้ขึ้น4ก็ได้2 3 3นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการเล่น3เม็ดนะครับเช็ดครั้งเดียวจะเล่นขั้ว6เอี่ยวหรือ5 2หรือ4 3ก็ได้นะครับแค่เพียงมีแม่เหล็กเช็ดไว้สักตัวหนึ่งนะครับก็สามารถประคับประคองลูกทั้ง3เม็ดได้เลยนะครับ เปิดนี้ผมเรียก6 6ต่อด้วย5 3 3อยากเปลี่ยนมาเป็น5 3 3ผมไม่อยากยืนต่ำ เปิดต่อไปลูกขาเราต้องเล่นต่ำแน่นอนนะครับ ผมไม่ลงต่ำนะครับอ่านหน้าเสือเอานะครับแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่เนาะ ผมจะกลับไปยืน6ก็ได้ผมก็วางมังกรตัวนี้ ผมจะมาเอาเอี่ยวก็ได้วางมังกรตัวนี้ จะวางแบบนี้ก็ได้จะหมุนมาวางอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมสาธิตให้ดูท่านจะได้ไม่ต้องงงไม่ต้องหมุนจานนะครับ ผมเรียกเอี่ยว อีกหนึ่งครั้ง ผมเรียกเอี่ยว ผมเรียกเอี่ยวแล้วนะครับกลับมาเอา5 3 3ก็ได้ให้5 3 3หันมาอยู่ฝั่งนี้ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็น5 4 2มันจะได้ ดูดีไม่ซ้ำหน้านะครับ5 4 2ก็ได้ นะครับกลับมาเอา6ก็ได้ ผมจะไม่ลงต่ำ ผมอ่านหน้าเสือเอาแล้วผมจะไม่ลงต่ำ อยากได้หน้าไหนขึ้น พลิกไปเลย4 4 3 เบาไปหน่อยนึง 443 นะครับพอดีว่างานนั้นเพิ่งเสร็จผมยังหาน้ำหนักมือไม่ได้เนาะรีบมารีวิวก่อนเดี๋ยวจะส่งไม่ทันนะครับ เวลานี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับมังกรตัวหนึ่งเป็น6นะครับเป็น6อีกตัวหนึ่งเป็นเอี่ยว นะครับมันก็จะสลับกันแบบนี้เนาะ นี่ตัวนี้เป็น6ตัวนี้เป็นเอี่ยว นะครับตรงกลางคัดหน้าออกได้ นะครับคัดหน้าออกได้533นะครับ64เอี่ยวนะครับ542นะครับสามารถเอาขึ้นได้นะครับได้หมดเลยอยู่ที่ว่าเราอ่านหน้าเสือนะครับจับให้ได้ลูกไหนพลิกตรงไหนอะไรยังไงนะครับถ้าอยากจะสลับขั้วก็สลับได้ จากจะเล่นขั้ว6เอี่ยวเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้เป็น5ตรงนี้เป็น2ก็ได้หรือว่าจะเล่นขั้วตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น4ก็ได้นะครับแล้วแต่เราใช้งานนะครับชุดนี้ชุดเดียวสามารถพลิกแพงได้ ทั้ง3เม็ด นะครับทั้ง6หน้าเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเล่นแค่ขั้ว6กับเอี่ยวเท่านั้นนะครับขั้ว5 2 4 3ก็ใช้ได้เช่นกันคัดคู่ออกคัด11ออกได้โดยที่ไม่ต้องเช็ดทุกครั้งเหมือนจานสารพัดนึกแบบเดิมนะครับงานตัวนี้ก็จะเป็นแบบใหม่โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเช็ดแล้วเรามีทั้งให้ออกคู่ทั้งออก11ทั้งยืนก็ได้เช่นกันนะครับจบอยู่ที่จานใบเดียวลูกชุดนี้ชุดเดียวนะครับแต่ผมก็จะแถมลูกให้อีก1ชุดนะครับเพื่อให้ดูแลกันไปนะครับเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ผมก็ให้นะครับสำหรับงานตัวนี้นะครับเอานะครับงานตัวนี้เป็นงานจานสารพัดนึกสลับขั้วนะครับลูกขาวขนาด5หุ่นครึ่งนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ